เลย
ตาไปเอายามาให้หนูกินด่วน FC บอก
เอายาอะไร
ยาแก้บ้า
วันนี้ก็
กินอันดี
มาเจอกับคุณ
สรุดีน่ารัก
ตาชาญ
ใช่
แอนขอบคุณ
นะคะ
จ้ะ
ค่ะ
เพิ่งอาบ
ขอบคุณทุกคนที่
เป็นไง
น้ำเสร็จก็หนาวก็ใส่
ชอบนะคะสวัสดี
เหรอโอ้โหอาบแต่
เสื้อกันหนาว
ตกใจหมดเลยค่ะน้อง
วันเนาะ
โอ้
แอนว่าไงคะ
ไม่ได้ผมแก่แล้วนะ
แอนสวยขอบคุณ
ดูที่คุณตายังเห็นไหมดูที่เนี่ยแต่งตัว
น้องแอนเพื่อนไต้หวันเขาเห็นยิ้มเลย
อืม
หล่อเชียว
อุ้ยแอนแอนดีใจนี่ไงคนทุกคนได้ยิ้ม
อ๋อ ตาดีใจด้วย
ดู
ดูโฆษณาอยู่ค่ะตกใจหรือเปล่า
ได้นั่งกับคุณครูอ่ะ
อ๋อขอบคุณนะค
ดีใจเออ
ไม่ค่ะไม่ต
ะ
ได้นั่งกับคุณครู
กใจค่ะ
น้องแอนโอ้โหไม่มาเอ็นต
อืมอืม อืม
ไปโดนตัวไหนมา
ดู
ถอด
น้องแอนพี่สมจิตนะคะสวัสดีค่ะพี่
ถอดแล้วก็ถ่าย
อ๋อ
สุชาวดีสวัสดี
จะได้เห็นความสวยน่ะ
ก็เดี๋ยวในนี้เขาจะว่าใน
เหรอ แล้วว่าก็โอ้
พี่สมัยบิ๊กสวัสดีค่ะพี่ประสิทธิ์สวัสดีค่ะ
ว่า
โหกำลังถ่ายคลิปอยู่
ใช่ค่ะ
โอ้ก็นึกว่าถ่าย
สวัสดีค่ะสวยน่ารักขอบคุณ
ก็นึกว่าจะถ่ายภาพนิ่ง
ดีนะน้องแอนคอนเทนต์ไม่เดือดร้อนใครเอาที่
ดู
อืม
สบายใจใช่ค่ะแอนกินยาผิดขวดผิดซองกินยาแล้วขอผิดซองกินยาแล้วก็ผิดซอง
นะ บื้ อบื้อปึ๊ด
อืม
อื
สวัสดีพี่แอนน่ารักอีกแล้วพี่ปิศรีสวัสดีค่ะ
ม เออตาย
นะคะ
ตายแล้วตา
แล้วตายแล้วตายแล้ว
ทุกคนจะว่า แอนเป็นไรอกหักเหรอไม่มีอกหักค่ะนี่มันคือการทำคอนเทนต์ให้ทุกคนได้หัวเราะ
ครับ FC คุณติ๋วเนก้านะครับช่วย ดันหน่อยนะครับช่วยดันช่องติ๋วเนก้าด้วยนะครับติ๋วเนก้า
ไม่หนักเหรอคะน้องแอนไม่หนักค่ะสบายหัว
มาตั้ง
ก็มาถึงบ้าน
ค่ะเพราะว่ามันเป็นของที่เบา
นานตั้งแต่สมัยเนาะ
มาถึงบ้านกกอกแล้วนะครับมาอยู่
เนี่ยค่ะ
ตั้งแต่สมัย
บ้านกกอกแล้ว
มันเป็นของที่เบาค่ะ
ยังไม่ได้นั่นเลยนะสมัย
ใช่
เมื่อคืน
แรก
มาหลายครั้งแล้วนะครับ
พี่ดัมมี่เอาอะไรให้
แต่ว่าตา
น้องแอนกิน
ก็เพิ่งรู้จักครั้งนี้ครั้งเดียวเอ้า
นั่นสิถึงว่า พี่มาออนสวัสดีค่ะมาดามแอนอีจ้า
ๆเพราะตาไม่สนใจจะรู้
เหรอโอ
ป้าน้องแอนสร้างสีสันได้หัวเราะกับ
้ไม่ใช่ตารู้จักตั้งนานแล
ไม่น่าเลยนะคะดีดีจ้า
้ว ตาแกล้งพูดนะตาแกล้งพูด
พี่ศิริดัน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 ค่ะทุกคนดันดันนะคะทุกคน
แต่ว่าไม่ได้มาเจอกันเนาะ
ใช่ใช่
น้องแอนเมื่อ น้องแอ
อืม
คุณตาน่ารักนะคะ FC
นเหมือนคนแถวบ้านเลยเอา
อืม
อะไรมาจากนอนนาเมื่อคืนตามมาด้วยเลย
พอดีวันนี้ ออกมาก็เลยพบคุณตานั่งอยู่
นะมาเจอคุณตานะมาเจอตานะ
ตาก็อารมณ์ดี
ถึงว่าพะเยาฝนตกวันนี้
ตลอด
<laughs>
นอกหรือในก็ตลอดเหมือนเดิมื
อ ม
คนข้างหลังภาพสวัสดี
อืม
น่ารักค่ะคุณตาชาญน่า
สวัสดีจ้า
อืม
รักนะคะ
สวัสดีค่ะแอนน่ารักตัวไหนดีดคะอุ้ยไม่มีตัวไหน
เขาว่ายังไงก็ถูกหมดเลย
ใช่ไหมคะ
ดีดค่ะ
เขาว่าตาชอบสาวๆ
ดีดเองค่ะ
อ่า
ดึกดึกดึก
โอ้
ใครก็จะ
ก็มันก็เป็นเรื่องธรรมดา
สวยมากมายเลยแอนจ้ะ
<laughs>
เนาะ
ลุงป้าไม่อยู่
อืม
YouTube เป็นอะไรไปแล้ว
น้องแอน แอนแอน
อะไร
แอนโอ้โหดู
ไม่ ไม่รู้เลยทำอะไร
ฟัง
อะไร
โอ้โห
อืม
อะไรคะ
อืม
ตาว่าดู
ตาสงสารว่า
น้องโมสวัสดี
ให้
ไม่
F N FC นะ FC
น้องแอนมานี่หน่อยสิมิแอนน้องแอน
FC
น้องแอนพี่ถ่ายคลิปมาเข้านี่พี่หน่อยพี่ถ่ายวิดีโอ
อื ม
สวัสดี
คลิปอยู่มานี่มานิดนึง
ไปนู่นเหรอคะ
ข้างหลัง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 
อ๋อสวัสดีค่ะพี่แอนขำเยี่ยวราดแล้วเนี่ย
แล้ว
อืม
ก็จะมีผู้หญิงคนหนึ่งนะคะน้องๆดูนะคะว่า
อืม
มีผู้หญิงที่เป็นแฟนใหม่ของตาชาญ
อีกแล้วเด้ออีกแล้วเด้
งานเข้าแล้ว
อตายเลยเด้อ
งานเข้าแล้วไม่ไปแล้วงั้น
เออ
ล้อเล
ไม่เป็นไร
เขาว่า
่น
ไม่เป็นไร
มีอะไรที่ขอช้างค่ะ
ไม่เป็นไร
ลุงป้ากลับวันไหนคะแอนน่าจะกลับ
ล้อเล่น
วันสองวันนะ
เออเนาะ
เฉยๆมาเลย
คะสวัสดีค่ะ เหมือ
เขาแบบสายฮา
อืม
นมาดามนั่งถนนแถวริมฟุตบาทแถวบ้านเลย
อืม ได้เลย
แอน
เกิดอะไรขึ้นน้องแอนสร้างบรรยากาศดีมากสุดยอด
อย่าชักช้านะคะ
แล้วเราจะขึ้นไลน์ตอนไหนจะขึ้นไลน์ตอนไหน
ตาชาญ ตาชาญคู่กับยายเฉอยป่ะเนี่ยยายเฉอย
อ่า อืม จะขึ้นไลน์ตอนไหน จะขึ้นไลน์ตอนไหน
ก็คุณตาเนี่ยเดี๋ยว
สวัสดีค่ะ
วัน
ว่าไง
พี่ไป
นี้จะ
คะ
อยู่ตรงนู้นเดี๋ยวก็ไปที่
ขึ้นไลน์ตอนไหน
ว่าไงคะคุณ
บ้านแม่ออฟนะคะ
วันนี้
ตา
วันนี้จะไปกินอะไรบ้าน
อันนี้
ตาค่ะ
จะลอง
คือเด็กที่ตา รับเลี้ยง
เป็นเด็กที่ตารับเลี้ยง
โอ
รับเลี้ยงค่ะ
ค่ะ
้
ตาขา
รับเลี้ยงเป็นลูก
ฮะ
ลูกพ่อ
เอ อ
พ่อสวัสดีค่ะพ่อ
เออวันนี้
เดี๋ยวเข้าใจผิด
พ่อหนูอยากกินนม พ่อหนูอยากกินนมอ่ะพ่อ
เออ
พ่อไปไหนพ่อกินนม
ตา
พ่อกินขนม
อย่าไปแกล้งแก
โอ้
ตาบอกกุ้ง
พูดอะไรไม่ออกเลย
พ่อหนูหนักใจไหมที่มีลูกเป็นลูกอ่ะที่มีหนูเป็นลูกพ่อหนักใจไหม
หนักมาก
พ่อ
ตาบอกหนักมากเลย
พ่อ
หนักมาก
ฟังไม่รู้เรื่อง
พ่อ
ฟังไม่รู้
พ่อหนักใจไหมที่มีหนูเป็นลูกพ่อจ๋า
ไม่รู้พูดอะไร
พ่อ
เดี๋ยวพ่อคืนนี้ก็
นอนปลาย
สงสัยแล้วแหละสงสัยจะไหล
เดี๋ยวก็ละเมอเป็นแบบว่าลูกแอร์ลูกแอร์ยุ่งเลยนะ
ใช่
ดู
แอนจ๋าแอนจ๋าตายแล้วไอโอมบอกว่าเอ้ยอะไรพ่อใหญ่อะไรพ่อใหญ่
ตายเลย
เออ
ก็นอนกับไอโอม
อ๋อ
เนาะ
ว่าไงพ่อจ๋า
เอาแล้วจะดึงมันจะไป
วันพระนะวันพระแล้วพรุ่งนี้วันพระ
เดี๋ยว FC อยู่ FC อยู่
พอ พอ
ค่ะก็สนุกสนานนะคะเล็กๆน้อยๆนี่
โอ้ย ขำๆค่ะ ตาบอกว่ามาดามโดนจับจริงเหรอมาสั่นว่า
เอาไว้ให้ FC ได้ชื่นใจคุณ
พี่เวนนี่ channel
เขา
ตากัน
สวัสดีค่ะแอนเอ้ยต้องเก็บของ
จับมาใส่กันเลย
นิดๆ
เอาซีเอาซีพี่น้องโมสวัสดีค่ะน้องแอ
ติ๋ วก็ชอบสนุก
เนาะ
นตลกมาคนนะคะ
วันนั้นก็เห็นติ๋วเต้นอยู่เลย
น่ารักจุงเบยขอบคุณค่ะพี่ปิยา
<laughs>
ไลฟ์สด
สวัสดีค่ะพี่จุ๋ม
แอบดูตาเขาไปแอบดู
ถูกใจคนไรล่ะ
เต้นหน่อยกูติ๋วเต้นหน่อยเขาเต้นเลย
เพิ่งกลับมาไปซื้อข้าวของได้รับพี่อดต้องรักน้องแอนนะคะน้องแอนน่าจะใส่ชุดสีแดง
เขาบอกตาชาญเต้นตา ชาญเต้นไม่เป็น
เรา
มันจะได้
ต้องไป
ก็แบบ
เข้ากันเดี๋ยวถึงงานก่อน
ยกให้ กูติ๋วเต้น
น้องแอนนะคะพี่พี
อยู่สายฮาเนาะ คน
ใช่ใช่แล้วใช่
สวัสดีค่ะพี่ติ๋ว
ไม่ต้องไป
แล้ว
สวัสดีค่ะ
เครียดเนาะ
ไม่ต้องไปซีเรียสอะไร
สวัสดีค่ะทุกคนนะ
นิดๆหน่อยๆนะคะ FC
พี่ขำจนน้ำตาไหล
ใช่
ขอบคุณมากนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณ
ใช่ใช่ครับ
เชิญพี่ๆขำเยี่ยวราดได้
คุณตาชาญนะคะ
ครับครับสวัสดี
เลย
ขอบคุณค่
ครับสวัสดีครับสวัสดี
ไม่ใช่ค่ะจับ
ะ
ครับ
หลอกค่ะค่ะพี่ๆขำจน